เอาละ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมเช่นเคย วันนี้อยู่เกม Dead by Daylight หลังจากไม่ได้เล่นกันมานาน เป็นไงบ้างวะเกมกดเลยกับลอรี่สโตก perk ตา5ดวง <laughs> เดจาวูไปละหนึ่งโดนมองเครื่องปั่นไฟองศาคณายาก <laughs> มองไม้นะจำไม่ได้ไม้อยู่ตรงไหน เป้าหมายแห่งความลุ่มหลงตาดำไปด้วย ดูทุกอย่างอ่ะเห็นทุกอย่างในแมปอ่ะ อ้าว จุ่มเลยมาถึงจุ่มเลยไปก่อนหนึ่งเครื่อง ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยไมเคิลไมเยอร์ ดึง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  แอบอยู่ไหนวะ เฟส2ละ อ๋อไปอยู่นู่นละ แบบนี้เอาหน่อยเจอหน่อยไมเคิลเมเยอร์ กับลอรี่สโตก ใส่กันต่อไหม จุ่มกันต่อยาวๆแบบเนี้ย อ้าว ไปแบบนี้ผมจุ่มต่อนะ อ๋ออยู่เพื่อนอยู่เพื่อน เดินแล้วยกมีดแล้วยกมีดแล้วจังหวะนี้จิ้มไหมโดนจิ้มไหม โอ้โหล้มไปหนึ่ง เร็วมากเดินเร็วมากเดินเร็วมากเดินเร็วมาก พาฉีกเลยพาฉีกพาฉีก เฮียละลืม ไปช่วยเพื่อนหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อย โอเคมาเล่นฝั่งนี้ได้อยู่ฝั่งนี้มีไม้ มันเยอะด้วยสวย หมดแล้วด้วยเฟสแรก ไม่มีโมลิ ได้ยาวๆเพื่อนเอาเลย อ้าวมาแล้วอ่ะเพื่อน โอ้ย ไม่เห็นนะไม่ โอ้โหเฮียขึ้นเร็วจังอ่ะ ลากเข้าบ้านเล็กเลย โอ้โดนเทียมไฟด้วยเฮีย ชิบหายละ เดิมไฟอะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ดูทรงละน่าจะ เจอละจะเดินไฟละเฮีย น่าจะเข้ามาเช็คบ้านเล็กหน่อย เฮียทำไมมันขึ้นเร็วจังอ่ะขั้นสามเร็วเกิน โดนนี่เรียบร้อยโดนไป เป็ดสอง รอดไหม เดี๋ยวเราต้องเล่นระวังแล้ว โอเคหมดละ สวยเพื่อนวิ่งมาช่วยแล้ว อยู่เลยเพื่อน ไปถอนโทเทมไฟ เดี๋ยวเจอแบบนี้ถอนเลย ไม่ใช่ที่ดินต้องสาปใช่ไหมวะ ถอนก่อนเลยโทเทมไฟอ่ะ มานี่ละ ปั่นก่อนแล้วกัน ขวามือมีไม้ เฟสสองแล้วเล่นเสียงก็ได้แล้วเด็ก อ๋อสอขาวสอขาวลืมไม่ลืมสอขาวสอขาว ฉีกหน่อยฉีกหน่อย ไป ปิดก่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนอะ เพื่อนลงมาดิ นิดเดียวนิดเดียว อ๋อกันโดนนิดเดียวเพื่อน เฮ้ย อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว พาฉีกเลยแล้วกันจะโดดอ่ะเพื่อน จะโดดอ่ะ จะโดดอ่ะ โอ้โห โดนดิรออะไรอะ ฉีกหนีอ่ะเอาดิ มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ไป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 หนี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  <laughs> สว่างไว้เด็ สวยเพื่อน ยังดียังดีรอดมา ได้มาขีดเดียว ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนก็ได้อยู่ก็ได้อยู่มา เมื่อกี้ได้แต้มอะไร31,000สวย เอาแล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับมาสั้นๆแล้วกันมาเล่นให้ดูนิดๆหน่อยๆนะ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะเกม คิดถึงเดดบายไม่ใช่อะไร เกมคิดถึงนะน่าคิดถึงจัด บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะ